ห้า ขั้นตอนในการเปลี่ยนตนเองให้ก้าวสู่การเป็นเบอร์หนึ่งของวงการ แน่นอนที่สุดคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ย่อมต้องการที่จะมีความ ก้าวหน้าในสิ่งที่ตนเองทำนะฮะ แต่ถ้าหากสามารถก้าวเป็นที่หนึ่งในวงการของตนเอง มันก็จะดีที่สุดเลย คลิปนี้ผมจะขอแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่สามารถช่วยให้ คนคนหนึ่งเนี่ยนะฮะสามารถก้าวขึ้นสู่การเป็นที่หนึ่งในวงการได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน หรือการทำธุรกิจด้วยการสร้าง personal branding และจิตวิญญาณแห่งการเป็นผู้ประกอบการ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Key Person of Influence โดยมีชื่อภาษาไทยว่า ก้าวสู่เบอร์หนึ่งของวงการ ห้า ขั้นตอนสู่การเป็นบุคคลที่มีค่าจ้างสูงที่สุดในวงการ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือในระดับ Amazon Bestseller ผู้เขียนคือ Daniel Presley ซึ่งเป็นผู้ประกอบการที่มากประสบการณ์ สามารถสร้างธุรกิจหลัก million ดอลลาร์มามากมายหลายบริษัท แดเนียลย้ำว่า ห้า ขั้นตอนสู่การเป็นสุดยอดบุคคลในวงการ หรือในมิติของธุรกิจเนี่ยอาจจะเป็นผู้ประกอบการที่สามารถสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจของตนเองได้สูง ห้า ขั้นตอนนี้ประกอบไปด้วย ห้า พี นะครับ P แรกก็คือ pitch นะ pitch ก็คือการนำเสนอไอเดียนะนำเสนอไอเดียเป็น ซึ่งทำให้ผู้คนรู้ว่าตนเองกำลังจะทำอะไร P ตัวที่สองก็คือ publish นะคือต้องเขียนนะเขียนเป็นเช่นบทความหนังสือ แล้วเผยแพร่สิ่งที่เขียนเนี่ยออกมาอาจจะผ่านบล็อกนะหรือว่าโซเชียลมีเดียของตนเอง หรือว่าอาจจะเป็นหนังสือเป็นเล่มๆนะซึ่งจะทำให้คนจดจำได้ง่ายนะครับ P ที่สามคือ Product คือต้องมีผลงานหรือว่าผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่ช่วยขยาย Personal Brand สู่วงกว้าง และเป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่ง P ตัวที่สี่คือ Profile นะฮะหรือการที่ทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถค้นหาท่านได้ง่ายผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะฮะเช่นค้นหาผ่าน Google นะฮะและ P ตัวที่ห้าคือ Partnership นะก็คือการมีเครือข่ายสายสัมพันธ์นะมีพันธมิตรทางธุรกิจนะเพื่อที่จะช่วยเกื้อกูลในการสร้างความมั่งคั่งนะ ซึ่งกันและกันนะแล้วก็นี่คือ ห้า พี นะที่คนที่จะก้าวสู่ความสำเร็จหรือก้าวสู่ความเป็นหนึ่งเนี่ยต้องมีนะรวมไปถึงวิธีการสร้าง ห้า พี เหล่านี้ให้เกิดขึ้น ซึ่งกล่าวไว้ในหนังสือ Key Person of Influence การก้าวสู่เบอร์หนึ่งของวงการ